เอ็ม จี ขาวนวลสีชวีวันจ้า
หลังคาเปิดได้
เออ
มีซันรูฟ
สรุปมาด้วยพี่
ไม่ต้องซื้อราคา เจ็ดแปดแสน
ไม่ต้องเลย
วันนี้ลดราคา สามแสนกว่าบาทครับ
โอ้
หลังคาตัวนี้สามารถเปิดได้
ที่สำคัญปีใหม่ด้วย
จ้ะ โอ้โหคันนี้ปีอะไรนะ
สิบเก้าจุดยี่สิบ
รถสีขาวสภาพเดิมๆแต่ว่า
สะ เดิมๆ
คันนี้บอกก่อนนะมีตำหนิแผลสดด้านหลัง
โอ้ย
อ่ะ
บ่เป็นปัญหาเดี๋ยวแก้ให้
เราจริงใจนะครับ
จริงใจจริงใจ
ซื้อมานะครับตรงไหนแก้บอกแก้นะตรงไหนบุบบอกบุบนะครับ
เออ ตรงไหนพังบอกพัง
<laughs> นะครับมาสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะนัทสึโมโนกาตาริจ้า
โอ้โหนะ เอ็ม จี เข้ามาอย่างนัด
จ้า
หลังคาเปิดได้
เปิดได้
ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน
จ้า
ไฟหน้ารอๆ
รอรอ
โอ้โหนะปีสิบเก้านะครับผมนะไม้หลักหมื่นคันนี้นะครับใครหา เอ็ม จี ครับพี่น้องจ๋าโปร แรงด้วย
โปรแรงแซงโควิด
นะครับโปรแรงด้วยนะ
จ้า
ยุคโควิดนะครับ
จ้า
รอบที่แปด
แปดล้าน
มากระซังวัตยานครับนะ
เออ
อันนี้โปรสิบสองเดือนใช่ไหม
ใช่
คือแบบหนักมาก
จริงๆเราก็อยากให้โปรมันหมดแล้วแหละ
แต่คือเห็น
แต่โควิดมันไม่หายสักทีอ่ะ
สู้กับมัน
เออเราก็ต้องจัดโปรสู้กับมัน
นะ ต่อยกับมัน
ต่อยกับมันต่อยกับมันทำไมอ่ะ
นะ เอาสู้ไงเออเราต้องไปยอม
อ่า อ่า
นะมันมาก็ปล่อยมันมาไปแต่เราก็อยู่ของเราเหมือนเดิม
จ้ะ จ้ะ
นะครับวันนี้บอกเลยว่าโปรสุดๆเลยนะครับ
ก็คือใครมาซื้อรถยุคนี้
จ้ะ
ได้เปรียบ
เปรียบนะครับ
โปรเยอะมาก
สมัยก่อนนี่มีโปรนิดๆหน่อย
นี่นี่หน่อยให้ให้นี่นี่หน่อย
ตอนนี้เขาเรียกว่าทุกร้านนะครับทุกที่นะครับเอาตัวรอดนะ
เอาใจคนวิกฤตโควิด
เออนะครับช่วยกันไม่ต้องผ่อนราคาเต็ม
จ้ะ จ้ะ
นะครับกับคันนี้เลยครับน้องนัทซึ
เอ็ม จี สาม หนึ่งจุดห้า X ทู โทนปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ จ้า
โอ้โหทูทวนเหรอทวนเดียว ทวนเดียว
บอกพีทบอกพีท เอ็ม จี สาม หนึ่งจุดห้า X Sunroof ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ จ้า
อ่ะว่าวพิษขออภัยครับคันนี้เป็นสีเดียวสีขาวนะ
จ้า สีขาว
มันจะมี two-tone ก็คือหลังคาสีหนึ่ง
จ้า
แล้วก็ตัวรถสีหนึ่งแต่อันนี้คืออันเดียว
จ้า จ้า
นะครับกับราคาขายที่เพียงแค่
สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
โอ้โหนะมาหาเราสองคนออกรถอะไรครับ
ศูนย์บาทไปเลย
นะครับแล้วก็สิบสองเดือนแรกไปผ่อนเท่าไหร่
สามพันสี่ร้อยบาท
ผ่อน สามพันสี่ร้อย นานหนึ่งปี
หนึ่งปีไปเลย
ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปสิบสองเดือน
จ้า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เราเนี่ยช่วยผ่อนอีก
สิบสองเดือน สิบสองเดือน
นะครับมันก็เลยผ่อนถูก
เออ
ไม่ต้องจ่ายราคาเต็ม
ใช่จ้ะ
นะครับปีหน้าฟ้าใหม่นะค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
หกพันสี่ร้อยบาทพี่จ๋า
โอ้โหนะคันนี้รายได้นะครับออกรถฟรีดาวสักหมื่นสามหมื่นสี่
จ้ะ ได้เลยได้เลย
คนเดียวนะ แต่ว่าเฮ้ยพี่ผมหมื่นหนึ่งทำไง
เอา
หาคนกู้ร่วมสิครับ
เออสิไปอยากยัง
ใช่ไหมเออ เอาเอา
เอาเมียกูร่วม
เมียเก้าพันผัวเก้าพันโอ้ยสบาย
เออสิเอาเมียกับไอเมียหน่อยเมียไม่เมียมีกี่คน
เออ เดี๋ยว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 เมียน้อยไม่เกี่ยวไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เออนะครับแล้วก็คันนี้นะครับให้บัตรน้ำมันอีก
เอาเหรอ หนึ่งพันบาท
คุ้มไหมล่ะ
แล้วดูสีดิ
เออแต่คันนี้บอกก่อนนะรถเข้าเมื่อตอนเย็นของเมื่อวาน
แล้วดู เออ
วันนี้ตอนเช้าทำคลิปเลย
ทำคลิปเลย
นะครับใครจะจองก็รีบจองนะฮะมา
ก็คือดูสไตล์รถดิ
นี่ <laughs> นี่
ราคาสามแสนสไตล์หลักล้านอ่ะ
เห็นบ่เนี่ย เห็นปะ
แผลอันนี้แผลสด
อันนี้คือไม่ได้ขายแบบนี้นะ
แผลพุพองแผลไฟไหม้
มันเข้าปุ๊บก็มาเลยครับกระจังหน้าหล่อๆครับ ดู
อุ้ยแต่สเกิร์ตเขาสวยนะ
ดู ได้ดูไฟเห็นไหม
ไฟใส่กิฟเลย
โอ้โห สไตล์โฉบเฉี่ยวครับโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็
ดีดีไซน์เขาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
อืมนี่ล้อ เอ็ม จี นะครับตัวนี้
โอ้โหล้อ เอ็ม จี ยังหล่อ
ผมผมชอบเลยไหม
แม็กอลอย
น็อตไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา
ทำไม
เวลายางแตกทำไงวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
นะเอ็มซี
<laughs> อ้าว
เอฟ ซี ครับ ใครรู้บอกเลยนะ
จ้า
น็อตล้อแปลกๆนะครับอ้าวใครอยากได้คันนี้นะครับ
จ้า หัก
มาเลยนะฮะล้อเปลี่ยนให้
เปลี่ยนให้ถ้าไม่ชอบ
อ่ะทีสามเจ็ดอาร์
ฟรี
พี เอฟ วันอาร์
ฟรี
อี สามศูนย์สี่แปด
ฟรี ฟรี
ล้อเดิม
แต่ล้อนี้สวยนะไม่ค่อยเห็นด้วย
สวยแล้ว
เนาะ
ไปเลี้ยวนะ
ไฟเลี้ยวข้างโอ้โหแจ่มว้าวเลย
โอ้โหนะ ครับ นี่
เบาะผ้านะคะลายเบาะผ้าก็สวย
ครับผม จ้า
คือถ้าถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์อ่ะที่หนึ่งอยู่แล้วอ่ะ ภายในเลขไมล์สี่หมื่น
ไม้สี่หมื่น
ไมล์สี่หมื่น
จ้า
มีหน้าจอเจ็ดนิ้วนะคะเชื่อมบลูทูธได้นะคะ
ครับผม
ใช้งานได้ฟังเพลงได้
โอ้โห มีเดี๋ยว
เกียร์เป็นเกียร์ออโต้
มีกล้องถอยนะเหยียบเบรกนะเข้าเกียร์ถอยหน่อย
ได้
เออ เห็นไหมเห็นกล้องไหมไหนกล้องล่ะ
นี่
อ่ามีกล้องครับนะ โอเค
จ้ะ
ไม้สี่หมื่นน้อยๆเลย
โหสุดยอด สุดยอด
นะครับ
พวงมาลัย multifunction นะคะ กระจกปรับข้าง กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะน็อตซอกประตูเดิมๆ
โอ้โห
เห็นไหมน็อตไม่มีแกะมาเลย
นี่ครับไม่มีการแกะครับ แสดงว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
โอ้
เห็นไหม
โอ้แน่นแท้
แน่นปะ
แน่นตัวเนาะเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวนะ สองคนนะไม่จุบ <laughs> สองคนนะ รถเดิมตัวถังนะครับ เรียบร้อยนะครับ เม็ดอาร์คมชัดเจนนะ
จ้ะ สตาร์ทรถแล้วเนี่ย
สตาร์ทแล้วนี่
โห
แอร์เย็นไหม
เสียงเงียบมาก
โอ้โหนี่ครับนะ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานสวยๆครับ
ครับผม
โอ้ยไฟฟ้าครับเบาะเป็นเบาะผ้านะฮะตัวนี้นั่งสบาย
นี่ มาโชว์
เฮ้ยยังเนี่ย
มีคนแสดงว่าสวยจัดเลย มีคนมาจูบดา
อันนี้นะเสา
บอเสาก็มีคนมาจูบ หรือไปจูบเสา
ข้ามมาเป็นเสานะเพราะว่าบุบนะครับเปิดได้ไหมเนี่ย
เออ จ้ะ ไม่พี่
โอ้ย เปิดได้นี่ว่า
แต่แต่รับประกันได้เลยว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มา
นี่ อันนี้คือรถมือสองนะครับของแท้นะครับมีการเฉียว
มือสองของแท้ เฉียวชนมา
ชนเล็กน้อยนะครับ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เก็บงานให้มันสวยกริบเลย
นะฮะ นี่เดี๋ยวทำให้ใหม่ครับไม่เป็นไรครับนี่
จ้ะ อันนี้ขายด้วยความซื่อสัตย์จริงใจนะ บอกความจริงเลยนะ
นะครับ อันนี้ไอ้ยางอะไหล่จากศูนย์เขาไม่มีนะครับ
เป็นปั๊มลมมาแล้วนะคะตูดเดิมท้ายเดิม
นี่ นะครับแบบนี้นะฮะ
รถไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนัก
ครับมีตกสะพานปะ
มีมีชนแค่นี้ละ
นี่นะครับมาโอ้พอยาก
เออ เครื่องสองสูบโคตรเท่เลย สเกิร์ตรอบคันโคตรหล่อเลย
มันเป็นชุดแต่งท่อมันอยู่นี้
เอาเหรอเออนั่นแหละโคตรหล่อเลย
เออชุดชุดชุดหลอก
แต่งแบบหลอกๆ
หลอกหลอกครับแต่ก็เท่นะ
แต่ดูแล้วหล่อแน่นอน
เออ
ตะเข็บประตูสวยๆนะ อาร์คเดิมๆจากโรงงานนะคะ
ครับผม อ่าฮะ นะครับนี่ครับน็อตเดิมๆต่างๆครับไม่มีการโกงการแกะนะจ๊ะ
จ้า ไม่มีจ้า
ตะเข็บประตูแบบนี้จ้ะแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากระโปรง
จ้า
เอ็ม จี เปิดฝั่งซ้าย
ทางซ้ายเด้อ
นี่เด้อนี่นะครับผมหาเป็นชั่วโมงนั้น
อ่า
หาไม่เจอ โอ้ทำอะไรมานี่แปลกๆครับ เอ็ม จี นี่
แบกคือกันล่ะ
นะครับ มา
โอ้โห ห้องเครื่องเดิมๆ เดินนิ่งเบรก เอ บี เอส
นะครับ เบรกเดิมๆโรงงาน
และดูที่สำคัญนะคะน็อตกระโปรงไม่เคยแกะมาเลยจ้ะพี่จ๋า
จ้า นะครับ
สติกเกอร์มอกอยู่ครบ
ทุกอย่างเดิมหมดครับ รถไม่ขยับเพราะว่าข้างหลังยังไม่ซ่อมเลย
จ้ะ ยังไม่ได้ซ่อม
เดี๋ยวเรานะครับจัดการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตกแต่งให้มันสวยงามออกจากร้าน
ใช่
ออกไปไม่ต้องอายใคร
เอาแบบกริบเลย
แล้วก็เรื่องล้อนะนู่นลงช่างครับ
ไม่ต้องหันไปดูนะคะ
อ่ะ ลงช่างนะ
บริการหลังการขายมี
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างเปลี่ยนให้นะครับช่างบอกว่าขายเบาๆหน่อยเสียเปลี่ยนไม่ทัน
ใช่ เออ
ล้อนี่สั่งมาเป็นโรงงานเลย
ปกติถ้าเรารอก็ช้าอยู่แล้ว
<laughs>
อันนี้เอามารีวิวเราก็ต้องไปรอเปลี่ยนอีกเพราะว่าลูกค้าขายดีเกิน
เออ ขายดีเกินครับอ่ะ
ไม่ใช่ลูกค้าขายดีรถขายดีเออ
รถขายดี <laughs> อ้าวโอเคครับใครอยากได้คันนี้มาเลยครับกับคันนี้เลย
เอ็ม จี สาม หนึ่งจุดห้า X Sunroof ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ
กับราคาขายเท่าไหร่ครับวันนี้
สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ออกรถกี่บาทครับ
ศูนย์บาท
สิบสองตอนแรกผ่อนเท่าไหร่ครับผม
สามพันสี่ร้อยจ้า
หลังจากนั้นปีหน้าแปลราคาเต็ม
หกพันสี่ร้อยเด้อ
พร้อมบัตรน้ำมันอีก
หนึ่งพัน บาท
โปรวันนี้ครับดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสอง เดือน
ช่วยผ่อนอีก
สิบสอง เดือน
บัตรน้ำมันอีก
หนึ่งพัน
ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกอเครื่องให้ถ่ายของเร็วให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้ทำสัญญาหน้าบ้านให้รับประกันหลังการขายดับบิวสมาร์ท
ฟรี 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 ฟรีจ้าให้ฟรีก็ฟรี ฟรี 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 ให้ฟรี หนึ่งปีเต็มหนึ่งปีเต็ม
เฮ้ย
เหนื่อย
<laughs> เอ้าอยากได้ครับ
จะจะเร่งรอบทำไมเนี่ย
รีบจัดจองนะครับฝาก เอฟ ซี หน่อยจ้านะจ๊ะ
ฝาก เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ทางบ้านใครสนใจอยากจะซื้อจะจองทาง Facebook
ครับ จ้า เออ
ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนส่วนทาง
ครับ
YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านล่างเรียกทักและโทรหาพวกเราได้เลยเอฟ
จ้า จ้า
ซี อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งได้ฟรีถึงบ้านจ้า
ส่งรถให้ฟรีถึงบ้าน โอ้โหนะฮะช่องทางใหม่ของพวกเรา
TikTok นะคะ
โอ้โห
เอสซี ซี Motor สระแก้วจ่าแคมรถซิ่งเอส
เออ เออ
ซี ซี Motor สอง
อ่ะอะไรนะ
สอง
สองโอ้สอง
สอง
ตกใจสอง
เอส ซี ซี Motor ก็ขึ้นหมดแล้ว
อ่านะครับเบอร์โทรข้างบนมีโทรก็ได้
อ่า จ้า
add ไลน์ก็ได้
ครับผม
ถ้าโทรไม่รับทักไลน์มาทักไลน์ไม่ตอบก็โทรมา
เออ โทรมาอีกรอบนึง
ถ้าไม่เข้าใจ
เออ
ดูข้อหนึ่ง
ดูย้อนกลับไปดู
เอ้าอยากได้รีบจับจองแก้ว
แก้ว